สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต้องพ้อกันบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันสิคิดฮอดกันเนาะ สาวแหม่มสิคิดฮอดท่านผู้ชมทางไกลนะคะ ขอแต่ได้ให้มาเจอหน้ากับสาวแหม่ม สาวแหม่มก็ดีใจเนาะ สิได้สิเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นความฝันเด้ค่ะท่านผู้ชม เป็นเรื่องจริงค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญนำค่ะท่านผู้ชม ที่สาวแหม่มได้ไปเจอเนาะค่ะ เรื่องหยังเดี๋ยวสาวแหม่มมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ก็เหมือนปกตินั่นล่ะค่ะ สาวแหม่มก็เดินทางไปแต่ละมื้อเนาะ ไปหมู่บ้านต่างๆ ก็สิไปพบพ้อผู้นั้นผู้นี้หลายคนนะคะ แต่สิ่งที่พบพ้อมื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้ค่ะ ที่สาวแหม่มสิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ บ่แม่นโยมเด้ค่ะท่านผู้ชม เป็นหลวงพ่อค่ะ หลวงปู่เนาะ ไปพ้อโดยบังเอิญเนาะค่ะ สาวแหม่มก็ไปบ้านเฒ่ายายต่างๆเนาะ ไปหาความฝันนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็น สิว่าหน้าที่ก็บ่ บ่ บ่แม่น หรือสิเอิ้นเป็นหน้าที่ หรือเป็นสิ่งที่เรารักล่ะเนาะ ไปหาตามความฝันมาให้ท่านผู้ชมเนาะ คันบ่มักก็เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อ มื้อวานเนาะได้ไป พอดีบ้านคุณยายคนนั้นเพิ่นอยู่ข้างวัดนะคะท่านผู้ชม สาวแหม่มก็ไปหาคุณยาย บังเอิญตอนออกมาจากบ้านคุณยายเนาะ มาเห็นหลวงปู่ หลวงปู่เพิ่นก็นั่งเล่นกับโยมข้างๆบ้านคุณยายเนาะค่ะ เพิ่นก็นั่งเล่นคุยสารทุกข์สุขดิบนั่นล่ะค่ะ สาวแหม่มก็เลยได้ยกมือไหว้หลวงปู่เพิ่น หลวงปู่ก็เลยได้ถามสาวแหม่มว่า มาหยังน้อโยม สาวแหม่มก็ได้เว้าความจริงให้เพิ่นฟังล่ะค่ะว่า สาวแหม่มมาตามความฝันให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทางบ้านไกลๆ ให้เพิ่นได้เบิ่งที่เพิ่นติดตามสาวแหม่ม เพราะสาวแหม่มเฮ็ดช่อง YouTube สาวแหม่มก็เว้าให้หลวงปู่ฟังเนาะค่ะ หลวงปู่เพิ่นก็ อ๋อ ช่อง YouTube เฮ็ดหวยแนวทางนั่นบ่ แม่นค่ะหลวงปู่ ไอ้สาวแหม่มก็หาความฝันจั่งซี้ล่ะค่ะหลวงปู่ สาวแหม่มก็เลยถามเพิ่นนะคะ ที่จริงน่ะมันก็บ่สมควรเนาะเนาะค่ะ แต่ว่าสาวแหม่มก็ลองถามเพิ่นเบิ่งว่า หลวงปู่บ่ฝันแหน่บ่ค่ะ หรือว่ามีเลขเด็ดเด็ดให้สาวแหม่มบ่ เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย หลวงปู่บ่ฝันแล้ว แต่คันอยากได้เงินเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ให้ซื้อเอาโลดเพิ่นว่าจั่งซี้ หางเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้ สาวแหม่มก็ยิ้มเนาะค่ะ มันแม่นบ่หลวงปู่ ปู่ให้โตใดน้อบอกสาวแหม่มแหน่ เน้นๆไปเลยเพิ่นว่า สองแปดเพิ่นว่า ป๊าด สาวแหม่มก็เลยว่ามันแม่นบ่บ่ปู่แม่นเน้นตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าแปดต้องมาคือเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นบอกสาวแหม่มเนาะค่ะท่านผู้ชม สาวแหม่มก็เลยว่าอัน ไอ้ให้หนูทายเนี่ยเป็นหยังล่ะ <laughs> สาวแหม่มมันมันไปถามเพิ่นเนาะ สิมาทายจั่งใดเพิ่นว่า บ่ต้องทายดอกนี่เอาไปเว้าให้เพิ่นฟังโลดเพิ่นว่าเอาไปเลยหางเดียวเน้นเพิ่นว่าจั่งซี้สองแปด สาวแหม่มสาวแหม่มก็เลยนกยก ยกมือใส่หัวนะสาธุปู่เอ้ยสาวแหม่มบ่ฮู้สิว่าจั่งใดเนาะบ่ได้ว่าบัง บ่บ่ได้ว่าสิไป อันนี้ได้หวยนำปู่นะเพิ่นก็ให้ เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ บอกเขาถูกอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ งวดนี้เพิ่นว่าเอาไปโหลด เน้นเน้นเพิ่นว่าจั่งซี้หางเดียวเลยเพิ่นว่าสองแปดบ่ต้องกลับเพิ่นว่า มันแม่นบ่สาวแหม่มก็ยังได้โต้แย้งอยู่เนาะค่ะอันเพราะว่าสาวแหม่มนี่คันซื้อหวยนี่ ต้องกลับค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะจั่งใดก็กลับเผื่อไว้แน่เนาะเพิ่นว่าคันซื้อหวยบ่กลับมันสิตับแตกเพิ่นว่าซั่นแถวบ้านสาวแหม่มว่าเนาะค่ะ ไอ้เดี๋ยวสาวแหม่มสิยกโชว์ตัวเลขให้เนาะค่ะหลวงปู่เพิ่นให้เลข เน้นเน้นเพิ่นว่าจั่งซี้เน้นเลยเพิ่นว่าสองแปดตัวเดียวเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเพิ่นว่า สาวแหม่มก็เลย จักสิว่าจั่งใดก็ยกมือใส่หัว ว่าสาธุเด้อปู่เพิ่นว่าไปเพิ่นว่าจั่งซี้ ได้แล้วก็ไปเพิ่นว่าจั่งซี้ สองแปดเน้นๆเพิ่นว่าจั่งใดก็ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้านี่เพิ่นว่าจั่งใดก็บ่หลุดแปดเพิ่นว่าจั่งซี้ แปดต้องมาคือเก่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกสาวแหม่มเนาะค่ะ เห็นกันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สิ่งทุกอย่างก็เป็นแนวทางเนาะค่ะสาวแหม่มก็หาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้ได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ บางเทื่อมันก็ มันบอกบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม กับตัวเลข ตอนแรกสาวแหม่มก็เลยจักสิเว้าบ่เว้าดีเนาะแต่ว่าคันแม่นว่าเลขมันเข้าสาวแหม่มก็สิเสียใจเนาะที่บ่ได้บอกท่านผู้ชมเนาะค่ะ ซึ่งสาวแหม่มเองก็บ่เคยเห็นหลวงปู่คนนี้เนาะค่ะ เจอกันโดยบังเอิญนะคะ สาวแหม่มก็เว้าว่า ตาม สารทุกข์สุขดิบที่ว่าเพิ่นถามเนาะ สาวแหม่มก็บอกเพิ่นตามความจริงว่า สาวแหม่มมาหาเลาะหาความฝัน ที่ ที่ บ้านใดเพิ่นมีฝันจั่งซี้นะค่ะคุยคุยกับหลวงปู่เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องหาให้มันยากปู่ให้เองเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ สองแปดเน้นๆเพิ่นว่าจั่งซี้ ค่ะงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะเพื่อว่าปู่เพิ่นมาโปรดปราน ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเพิ่นบอกเฮาก็ ก็ยังคิดสองจิตสองใจอยู่เอ๊ะสิเว้าดีบ่น้อ ก็เลยตัดสินใจมาเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังนะคะ เพื่อว่าคนเฮาบ่เคยเจอกันเนาะ เพิ่นก็เป็นพระเฮาก็เป็นโยม จั่งใดจั่งค่อยได้ ปกติแล้วเฮาก็ต้อง เห็นก็ ยกมือใส่หัวแล้วก็ก้ม ย่างมาจั่งซี้นะแต่ว่าเพิ่นก็ถามสาวแหม่มเนาะว่า ไปจั่งใดมาจั่งใดนะมาหยังแหน่ประมาณนี้เนาะเพราะว่าสาวแหม่มบ่แม่นคนบ้านนั้นเนาะค่ะ สาวแหม่มก็ไป บ้านคุณยายนั่นเพิ่นก็อยู่ข้างวัดพอดีเพิ่นออกมาเล่นนะคะท่านผู้ชม เอาเนาะเดี๋ยวสาวแหม่มจะโชว์ตัวเลขให้อีกเนาะค่ะ หลวงปู่ให้เลข เน้นๆเลยเพิ่นว่าสองแปดบ่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่สาวแหม่มก็ให้ อยากให้กลับไว้เนาะค่ะเพื่อเนาะบ่กลับมันสิตับแตกเพิ่นว่าจั่งซี้ ค่ะ สาวแหม่มสิไปทางใดต่อเดี๋ยวสาวแหม่มสิมา ลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม คือเก่าล่ะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจสาวแหม่มในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ ให้สาวแหม่มเนาะค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะได้สู้กับ เวลาออกไปตามคลิปหวยต่างๆเนาะค่ะท่านผู้ชม เมื่อโชคดีก็ได้ หวย มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ท่านผู้ชม ก็รอฟังสาวแหม่มอยู่บ้านเด้อค่ะสาวแหม่มสิเป็นผู้ไปผจญภัยหามาให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนสาวแหม่มก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีคือเก่าล่ะค่ะถูกหวยรวยเงินไปพร้อมๆกันเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นสาวแหม่มหรือท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาชมคลิปสาวแหม่มแล้วก็ให้มาชมตลอดตลอดไปเด้อค่ะ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจสาวแหม่มเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณค่ะ <laughs> ได้แต่คำว่าขอบคุณล่ะค่ะเพราะว่าสาวแหม่มก็ดีอกดีใจเนาะเอาบ่เว้าหลายล่ะค่ะท่านผู้ชม โชคดีค่ะรวยรวยรวยปังปังปังสวัสดีค่ะ